พามากิ๋นจาวมะพร้าวนะเจ้า จาวมะพร้าวเนาะ อันนี้แก่นใหญ่นะเจ้า อันนี้แก่นน้อยเนาะ ถ้าใหญ่นี่จะฟูๆ เหมือนขนมปุยฝ้ายค่ะ ถ้าแก่นน้อยๆ นี่จะหวานนะเจ้า อันไปตลาดนะเจ้า เจอเปิ้นขายก็เลยซื้อมานะเจ้า ชอบกิ๋นเนาะ ของกิ๋นเล่นสมัยเด็กๆ นะเจ้า เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะ เสียงดังชูบเลยค่ะ ดูข้างใน ชูบนะคะ เหมือนขนมปุยฝ้ายค่ะ ถ้าลูกใหญ่ๆ จะเยียะ มันจะบ่ค่อยหวานเต้าใดนะจ๊ะ เอาไว้ก่อน แต่ถ้าแน่นๆ แบบเนี้ย ลูกอ่อนๆ แบบเนี้ย มันจะมีความหวานนะเจ้า ดังกรอบเลย <laughs> อร่อย เอาไปเชื่อมเหมือนอะไรนะ เหมือนตาลนะคะ ข้างในตาลอีกทีหนึ่งอะ เหมือนจาวตาลอะ น่าจะอร่อยนะ น่าจะทำได้เนาะ แต่ด้วยความที่มะพร้าวมันไม่เยอะขนาดนั้นเนาะ ลูกตาลเรา เอ๊ะ ลูกตาลเรามันจะเยอะนะ ทะลายหนึ่งมันเป็นแบบพันๆ ลูกนะคะ มะพร้าวทะลายหนึ่งมี 10 กว่าลูกนะคะ